สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะครับ กับผมอาจารย์ดรอิศราคงมีเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับสำหรับฟังสดนี่ก็ทุกเช้าวันจันทร์นะครับ ช่วงเวลา 8 โมงถึงเกือบเกือบ 9 โมงนะครับ หรือว่าถ้าเกิดฟังตื่นเช้าไม่ทันเนี่ยนะครับ ทางทีมงาน วิทยุกระจายเสียงของมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยก็ทำเป็น คลิปวิดีโอคลิป YouTube นะครับให้ติดตามฟังย้อนหลังกันได้นะครับ เมื่อไหร่ก็ฟังไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครจะฟังนะครับ ก็ดูจากยอดวิวก็รู้ไม่เป็นไรครับ รายการเราก็ยังคงดำเนินกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ มีเรื่องอะไรนะ ถ้าจำได้นะ EP ก่อนๆเนี่ยผมเคย นะพูดถึงในส่วนของว่าถ้าเจอฝรั่งแกล้ง ใช่ไหมเวลาอยู่เมืองนอกเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนะถ้าใครไปอยู่นานๆแบบไม่ใช่เป็นนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับเป็นนักท่องเที่ยวคุณก็จะอยู่ใน safe zone อีกแบบนึงนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปต้องไปเรียนหรือไปทำอะไรที่มันนานๆเนี่ยคุณจะต้องเจอ ฝรั่งหรือเจ้าถิ่นอะไรเงี้ยนะครับเขาจะมีปฏิกิริยาคุณจะเรียนรู้วิถีชีวิตเขามากขึ้น คุณจะมีเวลาคลุกคลีกับ คนท้องถิ่นมากขึ้น คนท้องถิ่นเราเรียกว่า local นะครับ จะเป็น local person local guy local people อะไรก็ว่าไปแต่ว่าให้มันมี local นำหน้าไว้ก่อน นะครับเขาก็จะ มีความรู้สึกที่มัน negative กับเราอะแล้วเขาก็อยากจะแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอยากจะมีการแสดงออกก็มี reaction นะครับกับ คนต่างชาติที่เข้ามาในประเทศเขาเข้ามาสู่ในสังคมเขานะอันนี้ก็แต่วันนี้เราไม่พูดเรื่องนี้หรอกนะพูดมาซะเยอะเลยนะเราก็จะมาพูดในส่วนของ เวลาที่เราไปเจอ เราก็จะต่างเวลาเราไปต่างประเทศเราก็จะนอกจากเราเจอเจ้าถิ่นแล้วเนี่ยเราก็จะเจอคนที่ไม่ใช่เจ้าถิ่นนะครับก็จะเป็นนักท่องเที่ยวใช่ป่ะนักท่องเที่ยวก็จะเป็นอะไร tourist ใช่ไหม เราก็เจอ คนที่มาจากประเทศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ นะครับ same nationality อะไรก็ว่าไปใช่ป่ะนะคราวนี้เนี่ยสำหรับคนไทยเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่อยากจะพูดถึงเหมือนเป็นการระบายความในใจของผมเองแล้วก็ประสบการณ์ที่เชื่อว่าถ้าเกิดใครจะไปอยู่เมืองนอกหรืออาจจะใช้ชีวิตอยู่เกินกว่าที่ช่วงเวลาของการเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย มันหมดลงไปเนี่ยนะครับแต่คุณยังอยู่ที่นั่นเนี่ยคุณจะต้องเจอกับคน ชาติเดียวกันเนี่ยคนไทยพูดง่ายๆคุณจะเจออะไรบ้างวันนี้ก็เป็นหัวข้อที่เราจะพูดถึงก็คือเจอคนไทยแล้วจะในต่างชาติแล้วจะเจออะไรงงไหมผมงง ไม่เป็นไรนะอย่างแรกเลยนะครับผมไปเจอคนไทยเนี่ยเคยล่าสุดเนี่ย อันนี้เอาเฟสสั้นๆก่อนไปญี่ปุ่นนะ แล้วก็ไปเจอคนไทยเยอะอยู่แล้วเราไปญี่ปุ่นเพราะว่าคนไทยชอบเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหมผมก็ไปเที่ยวก็ไปได้สักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็เจอคนเราก็พูดภาษาไทยกับเพื่อนร่วมทางของเรานะครับ ก็เพื่อนร่วมทางของเราก็คุยภาษาไทยกันไปเพราะจะให้ผมคุยภาษาอังกฤษกับคนไทยได้ไงมันก็ไม่ใช่เรื่องญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยเป็น คราวนี้ ปัญหาอย่างหนึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่แบบจากการมองเห็นของผมนะจาก perspective คือมุมมองนะ มุมมองผมจะเห็นได้ว่าคนไทยเนี่ยเวลาเจอคนไทยด้วยกันจะกลุ่มคนไทยด้วยกันปุ๊บมันจะหยุดทันทีมันจะหยุดมันจะหยุดมันจะหยุดมันจะมีสเปซบางอย่างแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็คืออะไรครับหยุดพูดภาษาไทยนั่นเอง แต่เนื่องจากว่าฝ่ายที่ยังพูดภาษาไทยอยู่เป็นผมเนื่องจากผมไม่ได้แคร์เพราะเรามีประสบการณ์ในการอยู่เมืองนอกที่ค่อนข้างเยอะ นะครับเราก็จะมีความอะไรที่ไม่แคร์อะไรเงี้ย no care นะครับก็แต่นี่ไม่ใช่ศัพท์ภาษาอังกฤษนะไม่ต้องจำ นะก็ เราก็จะพูดต่อไปแต่มันก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาอยู่ดีๆเขาคุยภาษาไทยเขาจะหยุดแล้วเขาจะทำตัวหรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า pretending pretending แปลว่าเสแสร้งแกล้งทำก็คือทำตัวที่แบบว่า ไม่ฉันไม่ใช่คนไทยฉันไม่ใช่คนที่มาชาติเดียวกับแกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถามว่ามันมีมันมีแล้วมันบ่อย นะครับผมไปเมืองนอกก็เห็นนะครับไม่ว่าจะไปตอนสมัยเป็นนักเรียนสมัยไปทำงานสมัย ท่องเที่ยวเนี่ยจะเจอลักษณะเราไม่ได้บอกเขาไม่ดีนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมว่าเราควรที่จะหลีกเลี่ยง ไม่ทำอย่างนั้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันดู ridiculous นะ ridiculous แปลว่าดูงี่เง่า นะพูดตรงๆแบบอยู่ดีๆก็เห็นอยู่ว่าเป็นคนไทยอยู่ดีๆปุ๊บแล้วก็สวิตช์ภาษาอุ้ยเราก็แบบเอ้ยเราก็ดีในฐานะเราเป็นอาจารย์ภาษาไอ้คนกลุ่มนั้นอยู่ดีเขาสวิตช์ภาษาพูดอังกฤษแต่เขาไม่ได้พูดอังกฤษกันเองนะเขาก็จะเงียบกับกลุ่มเขาเองแล้วเขาก็จะไปพูดอังกฤษ กับอะไรของเขาก็ว่ากันไปอย่างเช่นเขาอาจจะพูดฮัลโหลชัดเจนเป็นคนสำเนียงไทยก็ออกมาแล้วเราก็ยังรู้อยู่ดีว่าคุณเป็นคนไทยผมถึงบอกว่าพอยิ่งทำอย่างนั้นมันยิ่งดู ridiculous นะครับมัน อยากทำก็ทำไปเถอะมันเรื่องของเขาแต่ว่ามัน ไม่ได้ดูดีกว่าพูดภาษาไทยกันต่อไปก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีใครว่าอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งก็เนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เจอมานี่ก็เจอที่โรงแรม แถวโรงแรมอะไรเงี้ยจะเข้าพักนะตอนนั้นก็รู้สึกว่าจะไปโอซาก้า แล้วก็ ไปเจอน้องๆกลุ่มหนึ่งนะแล้วเขาก็ pretending เขาก็แบบว่าพูดภาษาอื่นกันไปแบบฉับเลยเราก็หน้าก็ฟ้องอยู่แล้วเป็นคนไทยดูจากท่าทางดูจากการแต่งตัวอะไรเงี้ยจากถ้าประสบการณ์มากๆเราก็จะรู้อ่ะมันคนไทยชัดเจนอ่ะอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ได้อ่ะกลัวผมจะเก่งก็ไม่ผมไม่เก่งก็ได้อ่ะ ก็เห็นอยู่ว่าเป็นคนไทย คราวนี้ แล้วเขาก็ฮัลโหลเป็นสำเนียงไทยก็ยังชัดอยู่ว่าเป็นคนไทยหน้าตาก็จะเช้าวันถัดมาเหมือนจะลืม character เจอในครัวนะเนื่องจากที่พักที่โอซาก้าเนี่ยเป็นโฮสเทล เขาก็จะพูดกับเขาก็อีกคนหนึ่งเขาก็ยังนิ่งอยู่นะเขาเจอผมตอนเช้าในครัวก็นิ่งไม่คุยกันสองคนก็กลุ่มนี้ก็มากันสาม แล้วเขาก็ทำกับข้าวต้มมาม่าอะไรก็มาม่าญี่ปุ่นนะ instant noodle ถ้าจำได้ ก็เป็นอาหารเช้า เกิดอะไรขึ้นก็ยังพยายาม <laughs> ไม่พูดพอเห็นผมมาเงียบกริบ ปรากฏว่าเพื่อนคนที่สามโผล่มากำลังเช็ดหัวเดินมาแล้วก็พูดภาษาไทยโพ่งๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นก็มันออกอากาศไม่ได้นะภาษาแบบมีคำ offensive language นะoffensive language แปลว่า ภาษาที่มันค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ค่อนข้างหยาบคายนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่นิดอ่ะ ก็แต่ก็เหมือนทักทายทั่วไปอ่ะคนไทยเข้าใจ ก็เรียกว่า คนนั้นมาปุ๊บเพื่อนที่อุตส่าห์อยู่ใน ร่างทรงของ I'm not Thai นะก็ต้องก็แบบว่าเหมือนร่างแตกอะไรประมาณนี้นะ ก็ ผมก็แนะนำนะสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าเราเจอคนไทยแล้วก็ acting normal เลยทำตัวปกติเลยนะครับยิ้มเข้าหากันก็ได้ นะหรือไม่อยากยิ้มก็ไม่ต้องยิ้มนะคือไม่แต่มันบางทีมันรู้สึกว่าเขา look down อ่ะเขาทำอย่างนี้คือเขา look down look down ว่าดูถูก เหมือนเขาแบบว่าการเป็นคนไทยเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ถ้าฉันไม่เป็นคนไทยฉันจะดูดีกว่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันใช่เหรอมันไม่ใช่เราควรจะภูมิใจในความเป็นชนชาติของเรานะครับวันก่อนผมดูรายการYouTube รายการหนึ่งเขาก็นำเสนอวัฒนธรรมไทยคนญี่ปุ่นเขาก็ให้ความสนใจเขาให้คุณค่าของความเป็นไทยเขาให้ความเคารพว่าคุณเนี่ยเป็นคนไทยมันไม่ได้ด้อยค่าไปกับการที่จะเป็นคนชาติอื่นในประเทศที่พัฒนาแล้วหรือยังไม่พัฒนานะครับทุกคนมันมีศักดิ์ศรีด้วยกันเองนะเพราะว่าที่มาพูดเนี่ยเพราะว่าเจอเยอะผมเคยแม้กระทั่งที่แบบเจอไปเป็นนักเรียนอยู่คนไทยด้วยกันเองเนี่ยมันภาคบังคับนี่มันต้องคุยกันสิ่งที่เขาประเมินผมเขาประเมินผมเป็นแค่แบบ ข้ามน้ำข้ามทะเลแล้วมาเป็นพนักงาน อะไรอะทำอาหารหรืออะไรทั้งที่ผมไม่ใช่ไม่ได้มีพาร์ทไทม์อะไรตรงนั้นไม่ได้เป็นด้วยแต่เขามองเราปุ๊บเขาบอกว่า ทรงเราน่าจะเป็นอย่างนั้นเราเป็นคนไทยที่แบบว่าอาจจะดู ต่ำเตี้ยเลี่ยดินไปกว่าเขาซึ่งมันเป็นการเข้าใจผิดก็เข้าใจแต่ว่าเราควรจะมอง คนไทยให้มันมีคุณค่ามากกว่านี้นะครับไม่ใช่มาเจอก็หลุบตาอะไรอย่างเงี้ย แบบมันดูก็อย่างที่ย้ำอีกทีมันก็เป็นคำศัพท์ที่ใช้ได้ตลอดนะครับก็คือคำว่า ridiculous นะ มันไม่ได้ดูดีขึ้นมาว่าคุณจะไปหลีกหนีความเป็นคนไทยหรือคุณไม่อยากเจอคนไทยมากน้อยขนาดไหนยิ้มให้กันก็ได้ Thailand Land of Smile นะก็ เป็นสิ่งที่มันน่าจะเตือนใจเราได้นะหรือไม่อย่างนั้น ก็ไม่ต้องทำปฏิกิริยาอะไรอย่างนั้นนะอันนี้ก็เหมือน EP นี้ก็ค่อนข้างจะส่วนตัวนิดนึงนะนึกขึ้นได้ก็เนื่องจากไม่รู้ไอเดียพูดอะไรพูดถึงหนังก็ เดี๋ยวก็ซ้ำซากไปมานะก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างจะไปแนะนำอะไรนู่นนั่นนี่เดี๋ยวก็ไม่มีใครฟังเพราะฉะนั้นในเมื่อไหนๆก็ไม่ค่อยมีอะไรจะไม่ค่อยมีใครจะฟังอะไรกันอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ผมก็พูดในสิ่งที่ผมอยากจะพูดแล้วกันก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ต่อไปเนี่ยจะมีประสบการณ์ที่จะไปอยู่เมืองนอกเมืองนาไม่ว่าจะไปเที่ยวไปทำงานไปเรียนหนังสือนะครับให้เราเห็นคุณค่าของคนไทยด้วยกันเองนะครับสร้างสังคมขึ้นมานะครับให้มันแข็งแกร่งนะครับให้มันดูมีความน่ายำเกรงนะครับสำหรับแต่ว่าอันนี้เป็นที่บอกเนี่ยบุคคลเหล่าพวกนี้เนี่ยเป็นบุคคลส่วนน้อยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำตัวดีที่ผมเจอเนี่ย หลายๆคนเราก็รวมกันเป็น community ที่แบบว่ามีความน่ารักมีความอบอุ่นนะมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันนะครับระหว่างที่เราอยู่เมืองนอกก็เยอะนะครับอันนั้นเป็นส่วนน้อยแต่ก็ไม่อยากจะเห็นในสิ่งเหล่านี้โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบ่นนะ เพียงเท่านี้นะก็หวังว่า สัปดาห์นี้คงจะมีความสุขกันทั่วหน้านะครับสวัสดีครับ